ฟอร์สเปิดรับสมัครรปภ.ผู้ชายนะคะจำนวนหลายอัตราเลย อายุ 18 ปีถึง 53 ปีนะคะ สูง 160 ขึ้นไปนะคะ ร่างกายแข็งแรงรูปร่างสมส่วนไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ลงหน่วยงานในเขตกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการค่ะ ค่าแรงต่อวันเริ่มต้นที่ 600 บาทถึง 640 บาทนะคะทำงาน 12 ชั่วโมงมี 2 กะนะ กะเช้าและกะดึกนะคะ ทำงาน 6 วันหยุด 1 วันต่อสัปดาห์นะคะ ทำงานวันหยุดจะได้ 2 แรงค่ะ 600 คูณ 2 จะเป็น 1,200 บาทต่อวันนะคะ ดีมาก สวัสดิการของบริษัทจะมีเยอะแยะเลยค่ะ จะมีเงินให้เบิกและมีบ้านพักฟรีชุดฟรีนะคะ ได้เบี้ยอบรมด้วยนะ ไม่ได้อบรมฟรีนะคะ บริษัทมีเบี้ยอบรมให้ระหว่างอบรมนะคะ และมีอาหารเลี้ยงค่ะ พร้อมมีที่พักนอนแอร์นะคะ สบายมาก จบอบรมจะได้เงินเบี้ยเลี้ยง และก็ได้ชุดไปใส่นะคะ ชุดบริษัทการ์ดฟอร์สค่ะ และก็มีสวัสดิการอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ มันไล่ไม่หมดอะ คือแบบเยอะมาก สวัสดิการเยอะมาก พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเลยค่ะ ทักบ้านเขียวหรือว่าทักในตอตอก็ได้นะ ทักมาเลยค่ะ แอด ID แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะคะ ถึงจะขึ้นนะ ถ้าแอดเป็นเบอร์โทรจะไม่ขึ้นนะคะ ก็สำหรับพี่ๆผู้หญิงคนไหนที่ตกงานหางานอยู่นะคะ ตอนนี้ผู้หญิงยังเต็มอยู่นะคะ กดติดตามไว้นะ follow ไว้ กด follow ไว้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงเปิดรับมาเป็นรอบๆอะ เปิดรับ 10 คนบ้าง 15 คนบ้าง 20 คนบ้าง เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าหน่วยไหนที่ไหนเปิดรับผู้หญิงบ้างนะคะ